โอเคไหมคะคลิปนี้ขอพูดถึงแน็กชาลีกับกามินหน่อยเพราะว่าล่าสุดนะคะกามินนะคะเข้า gate เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ก็อย่างที่หลายคนทราบดีนะคะว่ากามินนะคะเขาเข้ามาทำงานที่ไทยนะคะ ประมาณ 1 เดือนแล้วนะทุกคนมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกามินนะคะกำลังจะเดินทางกลับประเทศเกาหลีแล้วค่ะ โดยที่พี่แน็กชาลีนะคะก็ไปส่งกามินเหมือนเดิมนะคะ ตอนมาเนี่ยก็ไปรับนะคะ ตอนกลับเนี่ยก็ไปส่งอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็แน็กชาลีนะคะ บอกเลยว่าดูแลกามินดุจดั่งเจ้าหญิงมากๆ อยากให้มีแน็กชาลีอีกสัก100 คนนะเธอเอาจริงปะ แอบอิจฉากามินนะเออ ซึ่งพี่แน็กชาลีนะคะ ไม่ได้ไปแค่คนเดียวนะคะ แล้วคือมีทีมงานหลายคนมากๆนะคะ ไปส่งกามินกันเยอะมากๆนะคะ วันนี้รวมถึงผู้จัดการของพี่แน็กชาลีคือพี่ปูก็ไปส่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งพี่แน็กชาลีนะคะ วันนี้สวมเสื้อแบบนี้เลยเธอเป็นเสื้อรูปหน้าพี่แน็กกับกามินเนาะบอกเลยว่าแบบคลั่งรักสุดๆอะซึ่งนี่นะคะก็คือกามินนะคะ ที่สวมหมวกสีน้ำเงิน แล้วก็นี่พี่แน็กชาลีนะคะ แล้วก็มีหลายคนมากๆนะคะ ที่ไปส่งกามินนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าเป็นใครบ้างเนี่ยก็สามารถบอกได้เลยนะดิฉันเนี่ยรู้แค่ว่านี่คือพี่ปูนะคะ คนอื่นๆก็คือแบบหลายหลายท่านมากๆ เยอะมากๆ ซึ่งล่าสุดนะคะกามินก็เข้า gate เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็พี่แน็กชาลีเนี่ยก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบมากๆอ่ะรอเลยนะคะ เดี๋ยวกามินก็มาใหม่นะ ใครที่แบบว่าสงสัยว่าเฮ้ยกามินกลับเกาหลีแล้วหรอแล้วจะมาอีกไหมนะคะ ก็2-3อาทิตย์เธอเดี๋ยวก็มาใหม่งานเขารออีกเพียบ ก็เอาเป็นว่านายหญิงนะคะ safe flight นะคะ เดินทางปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพจ้า 2-3 อาทิตย์หลังจากนี้ก็ดูกามินแบบไลฟ์ที่เกาหลีไปก่อนเนาะเธอรู้สึกแบบแอบใจหายเหมือนกัน เพราะว่าเห็นหน้ากับพี่แน็กทุกวันเลยอ่ะก็ว่ากันไปนะทุกคนและเพื่อนๆทุกคนคิดถึงไงกันเรื่องนี้บ้างเม้นหน่อยจ้าอยากรู้